สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับมาสเตอร์พิชิตชัยชูชื่นพรหมหรือว่ามาสเตอร์ออสนะครับวันนี้มาสเตอร์ก็จะมาสอนในรายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โดยเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับว่าเนื้อหาของเราจะเป็นอย่างไร ครับนักเรียนและวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ หรือว่า ดี เอ็น เอ replication นะครับในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นั้นมันจะเกิดขึ้นในกระบวนการการแบ่งเซลล์โดยจะเกิดขึ้นในระยะของอินเทอร์เฟสโดยในการแบ่งเซลล์ในระยะอินเทอร์เฟสนั้นจะมีอยู่ด้วยกันสามระยะก็คือ จี หนึ่ง S และ จี สอง โดยในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นั้นจะเกิดขึ้นในระยะ S ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับว่าในกระบวนการการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นั้นเป็นอย่างไร สำหรับในเรื่องของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะครับหรือว่า ดี เอ็น เอ replication นั้นก็คือจะเป็นการจำลองตัวของ ดี เอ็น เอ นะครับนักเรียนโดยโพลีนิวคลีโอไทด์สองสายนั้นแยกออกจากกันนะครับโดยการสลายพันธะไฮโดรเจนระหว่างเบสคู่สมนะครับด้วยเอนไซม์เฮลิเคสนะครับเพื่อให้ได้โพลีนิวคลีโอไทด์แต่ละสายไปเป็นแม่พิมพ์สำหรับการสร้างสายใหม่โดยนำเอานิวคลีโอไทด์อิสระที่อยู่ในเซลล์นะครับเข้ามาจับกับโพลีนิวคลีโอไทด์สายเดิมนะครับทำให้ได้สายเดิมหนึ่งสายจับกับสายใหม่หนึ่งสายเรียกการจำลองลักษณะนี้เป็นแบบกึ่งอนุรักษ์นะครับหรือว่า semi conservative นะครับทิศทางการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่ก็คือจะมีทิศทางจากห้า prime ไปสาม prime นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ต่อมานะครับนักเรียนเรามาดูเอนไซม์สำคัญที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะครับอันแรกเลยนะครับอันแรกจะเป็นเอนไซม์เฮลิเคสนะครับเฮลิเคสจะทำหน้าที่ในการคลายเกลียวของ ดี เอ็น เอ นะครับให้มันแยกออกจากกันนะครับต่อมานะครับต่อมาจะเป็นโปรตีน single strand binding นะครับก็คืออันนี้นะครับหรือ เอส เอส บี นะครับนักเรียนจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ ดี เอ็น เอ กลับมาเข้าคู่กันอีกนะครับหลังจากที่เฮลิเคสคลายเกลียว ดี เอ็น เอ ออกไปแล้วนะครับต่อมานะครับตัวนี้เลยก็คือเอนไซม์ primase นะครับเอนไซม์ primase นั้นก็จะทำหน้าที่ในการเติม อาร์ เอ็น เอ primer นะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะครับอันต่อมาจะเป็น ดี เอ็น เอ polymerase ทรี นะครับ ดี เอ็น เอ polymerase ทรี นั้นทำหน้าที่ในการเอานิวคลีโอไทด์นะครับมาต่อเพื่อสร้างเป็น ดี เอ็น เอ สายใหม่นะครับอันต่อมานะครับ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง นะครับ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่ง ก็จะทำหน้าที่ในการเอา อาร์ เอ็น เอ primer ออกนะครับเสร็จแล้วก็แทนที่ด้วยนิวคลีโอไทด์นะครับและอันสุดท้ายเลยก็คือเอนไซม์ไลเกสนะครับเอนไซม์ไลเกสนั้นก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อม ดี เอ็น เอ สายใหม่นะครับให้ต่อเนื่องกันนะครับ ต่อมาเรามาดูขั้นตอนการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ กันเลยนะครับนักเรียนขั้นแรกก็คือขั้นเริ่มต้นนะครับ เริ่มจากเอนไซม์ helicase นะครับก็คือตัวนี้นะครับ จะเข้าไปทำลายพันธะไฮโดรเจนนะครับบนสาย ดี เอ็น เอ ทำให้สาย ดี เอ็น เอ คลายเกลียวออกต่อมานะครับโปรตีน Single Strand Binding นะครับหรือว่า เอส เอส บี ตัวนี้นะครับก็จะเข้าไปจับกับสาย ดี เอ็น เอ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ดี เอ็น เอ กลับมาเข้าคู่กันอีกครั้งนะครับ ขั้นต่อมานะครับก็คือเป็นขั้นของการสังเคราะห์ leading strand นะครับนักเรียนขั้นแรกเลยนะครับ เอนไซม์ primase นะครับก็คือตัวนี้นะครับ จะเข้ามาเกาะกับสาย ดี เอ็น เอ นะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วเอนไซม์ primase นั้นก็จะสร้าง อาร์ เอ็น เอ primer นะครับนักเรียนก็คือตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับนักเรียนเอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase ทรีนะครับเข้าไปเติมนิวคลีโอไทด์ที่เข้าคู่กันกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันก็จะค่อยๆเติมนิวคลีโอไทด์ที่เข้าคู่กันกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบนะครับ โดยทิศทางที่มันสร้างสายใหม่ขึ้นมานั้น จะเป็นทิศทางที่ตรงข้ามกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบนะครับ จาก ดี เอ็น เอ แม่แบบที่เป็นสาย สาม prime ไป ห้า prime นะครับ มันก็จะตรงกันข้ามกันนะครับ ได้สายใหม่ที่มีทิศทางจาก ห้า prime ไป สาม prime นั่นเองนะครับนักเรียน อ่ะแล้วก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยเรียก ดี เอ็น เอ สายใหม่นี้ว่า leading strand นั่นเองนะครับ ต่อมามาดูขั้นสังเคราะห์ lagging strand กันนะครับนักเรียนเนาะอ่ะทีนี้นะครับ เนื่องจาก ดี เอ็น เอ สายใหม่นั้นจะต้องสังเคราะห์จากทิศ ห้า prime ไป สาม prime เสมอนะครับ แต่อันนี้สายเริ่มต้นนั้นมันเกิดจากสายที่เป็น ห้า prime ไป สาม prime ถูกต้องไหม ดังนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่เป็นสายยาวได้นะครับ เอนไซม์ primase นะครับจึงต้องเริ่มต้นจาก ดี เอ็น เอ ที่อยู่ด้านในก็คือบริเวณนี้นะครับนักเรียนนะ แล้วสร้าง อาร์ เอ็น เอ primer นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะครับก็คือจุดเริ่มต้นจะอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะครับ โดยเอนไซม์ primase นั้น สร้าง อาร์ เอ็น เอ primer นะครับ ต่อมานะครับ ดี เอ็น เอ polymerase ทรี นะครับ ก็จะนำนิวคลีโอไทด์เข้ามาต่อนะครับในทิศ ห้า prime ไป สาม prime นะครับ เมื่อ ดี เอ็น เอ คลายเกลียวมากขึ้นนะครับ เอนไซม์ primase นะครับ ก็จะสร้าง อาร์ เอ็น เอ primer ที่จุดเริ่มต้นใหม่นะครับอ่ะจากจุดแรกใช่ไหมครับ ที่มันเริ่มตรงนี้นะครับ เมื่อมันสร้างไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ มีการคลายเกลียวนะครับ พอมันคลายเกลียวไปแล้วนะครับ มันก็จะมีการสร้าง อาร์ เอ็น เอ primer ใหม่อีกรอบนะครับนักเรียนเนาะแล้วก็จะได้ ดี เอ็น เอ สายใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต่อเนื่อง เราจะเรียกชิ้นส่วนนี้ว่าเป็นโอกาซากิ fragment นะครับเนาะโอกาซากิ fragment นะครับ นั่นเองนะครับนักเรียนอ่ะทีนี้นะครับสาย ดี เอ็น เอ สายนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นสาย lagging strand นั่นเองนะครับต่อมานะครับเอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการนำเอา อาร์ เอ็น เอ primer ออกนะครับ เนาะบริเวณนี้ที่มันมีการสร้าง อาร์ เอ็น เอ primer นะครับเอาออกนะครับแล้วก็แทนที่ด้วยนิวคลีโอไทด์นะครับเสร็จแล้วเอนไซม์ ligase นะครับก็คือตัวนี้นะครับจะเชื่อมชิ้นส่วนของ ดี เอ็น เอ ให้เข้ากันจนได้ ดี เอ็น เอ สายใหม่ที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ เมื่อเราสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สายใหม่สองสายนะครับจะมีส่วนที่แตกต่างกันก็คือ ดี เอ็น เอ สายหนึ่งสร้างต่อกันเป็นสายยาวเราจะเรียกสายนี้ว่า leading strand นะครับนักเรียนก็คือสายนี้นะครับ ส่วนอีก ดี เอ็น เอ อีกสายหนึ่งนั้นจะสร้างโพลีนิวคลีโอไทด์เป็นสายสั้นๆนะครับแล้วก็มีเอนไซม์ไลเกสเชื่อมต่อสายสั้นๆนั้นให้กลายเป็นสายยาวนะครับโดยสายนี้เราจะเรียกว่า lagging strand นะครับก็คือสายนี้นะครับ ทีนี้เมื่อสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เสร็จแล้วจะได้ ดี เอ็น เอ ใหม่สองชุดก็คือ ดี เอ็น เอ ที่สร้างขึ้นใหม่จะประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ สายเดิมหนึ่งเส้นและ ดี เอ็น เอ สายใหม่หนึ่งเส้นเนาะเราจะเรียกการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ แบบนี้ว่าการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ แบบกึ่งอนุรักษ์หรือว่า semi conservative นะครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะครับในเรื่องของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ เดี๋ยวลองมาตะลุยโจทย์เพื่อเป็นการฝึกความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนเนาะข้อหนึ่งโจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ กอไก่ ดี เอ็น เอ สายใหม่สร้างจากห้า prime ไปสาม prime ข้อขอไข่ ดี เอ็น เอ polymerase เคลื่อนที่บนสายต้นแบบจากสาม prime ไปห้า prime เสมอ ข้อคอควาย โอกาซากิ fragment พบเฉพาะใน lagging strand เท่านั้น ข้ององู ดี เอ็น เอ ligase ทำงานทั้งใน leading strand และ lagging strand ข้อจอจาน ดี เอ็น เอ แต่ละโมเลกุลแตกต่างกันที่ลำดับเบสซึ่งมีเพียงสี่ชนิดคือ A T C G อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คทีละ choice กันนะครับนักเรียนข้อกอไก่ ดี เอ็น เอ สายใหม่จะสร้างจากห้า prime ไปสาม prime เสมอข้อนี้ ถูกต้องใช่ไหมครับอ่ะข้อขอไข่นะครับ ดี เอ็น เอ polymerase เคลื่อนที่บนสายต้นแบบจากสาม prime ไปห้า prime เสมอข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับนักเรียนข้อคอควายโอกาซากิ fragment พบเฉพาะใน lagging strand เท่านั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับข้ององู ดี เอ็น เอ ligase ทำงานทั้งใน leading strand และ lagging strand อ่ะข้อนี้ถูกหรือผิดครับ ดี เอ็น เอ ligase นั้นจะทำงานเฉพาะในสายที่เป็นสาย lagging strand นะครับเพราะว่าเป็นการต่อ ดี เอ็น เอ สายสั้นๆให้ กลายเป็นสายยาวนะ นักเรียนจะพบใน lagging strand เท่านั้นนะ เราไม่พบใน leading strand นะ ข้อนี้ผิดนะครับนักเรียนส่วนข้อจอจานนั้น ดี เอ็น เอ แต่ละโมเลกุลแตกต่างกันที่ลำดับเบสซึ่งมีเพียง สี่ ชนิดก็คือ A T C G ข้อนี้ถูกต้องนะครับนักเรียน ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ งองูนั่นเองนะครับ ข้ององู ดี เอ็น เอ ligase ทำงานทั้งใน leading strand และ lagging strand ข้อนี้ถูกต้องไหมนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับ ดี เอ็น เอ ligase นั้น จะทำหน้าที่เชื่อมสาย ดี เอ็น เอ ให้เป็นสายเดียวกัน จึงมักพบเฉพาะในเส้นที่เป็น lagging strand นะครับนักเรียนเราจะพบเฉพาะในเส้นที่เป็น lagging strand นะครับ ดังนั้นข้อนี้ ผิดนะครับ และข้อจอจาน ดี เอ็น เอ แต่ละโมเลกุลแตกต่างกันที่ลำดับเบสซึ่งมีเพียง สี่ ชนิดคือ A T C G ข้อนี้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเองครับ ต่อมาข้อ สอง นะครับสำหรับข้อ สอง ถามว่าในกระบวนการ ดี เอ็น เอ replication มีเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องดังนี้ A ดี เอ็น เอ ligase B helicase C ดี เอ็น เอ polymerase ทรี D ดี เอ็น เอ primase โดยมีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง คลายเกลียวของสาย ดี เอ็น เอ สอง เชื่อมต่อโอกาซากิ fragment สาม ทำให้มีตำแหน่งตั้งต้นของกระบวนการ ดี เอ็น เอ และ สี่ สร้างสาย ดี เอ็น เอ สายใหม่นะครับนักเรียน โดยเอนไซม์ในกระบวนการ ดี เอ็น เอ replication มีหน้าที่อย่างไรให้จับคู่เอนไซม์และหน้าที่ให้ถูกต้องนะครับนักเรียนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเช็คเอนไซม์แต่ละประเภทก่อน อ่ะนักเรียนลองมาเช็คคำตอบดูจากแผนภาพจากในสไลด์นะครับนักเรียนเนาะอ่ะทีนี้นักเรียนลองดูนะสำหรับ ข้อ A ดี เอ็น เอ ligase ดี เอ็น เอ ligase ทำหน้าที่อะไรนักเรียน สำหรับ ดี เอ็น เอ ligase นั้นจะทำหน้าที่ในการเชื่อม ดี เอ็น เอ สายใหม่ให้ต่อเนื่องกันนะครับ ดังนั้น ข้อนี้ ตอบ A ต้องคู่กับข้อ สอง นะครับนักเรียนเนาะก็คือในการที่จะเชื่อมสายของโอกาซากิ fragment อ่ะให้มันต่อเนื่องกันนะครับ ต่อไป helicase helicase นักเรียนน่าจะจำได้เนาะก็คืออันแรกเลยก็คือทำหน้าที่ในการคลายเกลียวของสาย ดี เอ็น เอ นะครับนักเรียนเนาะต่อไป ดี เอ็น เอ polymerase ทรี นะครับ ดี เอ็น เอ polymerase ทรี ทำหน้าที่อะไรครับนักเรียน เอานิวคลีโอไทด์มาต่อเพื่อ สร้างสาย ดี เอ็น เอ สายใหม่นะครับนักเรียนเนาะอ่ะดังนั้น C จะจับกับข้อ สี่ เนาะและอันสุดท้าย ดี เอ็น เอ primase นะครับ ดี เอ็น เอ primase ก็จะทำหน้าที่ในการอ่าเติมสาร อาร์ เอ็น เอ primer ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะครับนักเรียนเนาะอ่ะอันนี้เราก็จับคู่ได้ครบกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดู choice กันนะครับ มาดูจาก choice นะครับ ข้อไหนน่าจะจับคู่ถูกเนาะ A จับกับข้อ สอง ถูกต้องไหมครับ B จับกับข้อ หนึ่ง เนาะ แล้วก็ C จับกับข้อ สี่ และ D จับกับข้อ สาม นะครับ นักเรียนเนาะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือตอบข้อขอไข่ครับ นักเรียนเก่งมากครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ มาสเตอร์อยากฝากนักเรียนทุกคนกลับไปทบทวนและฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะครับ เราจะได้มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ